สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูมาชวนทำเมนูคัพเค้กสปันจ์รสช็อกโกแลต สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรพื้นฐานเอาไว้ทำเค้กหน้านิ่ม เค้กกระปุก หรือว่าจะตกแต่งหน้าให้สวยงามก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ เราก็ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 2 ฟอง ผสมกับน้ำตาลทราย 50 กรัม นมสดรสจืด 25 กรัม เกลือป่นเศษ1/8ช้อนชา จากนี้ก็ร่อนแป้งเค้กจำนวน 40 กรัม ผงโกโก้ 10 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกเศษ1/4ช้อนชาลงไปค่ะ ได้แล้วเราก็จะใช้หัวตะกร้อคนๆให้เข้ากันคร่าวๆก่อนนะคะ เวลาเรานำไปเข้าเครื่องตีตัวแป้งของเราจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ เสร็จแล้วเราจะตีด้วยความเร็วต่ำสุดประมาณ 1 นาที เมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่อง ยกหัวตะกร้อขึ้น ปาดขอบอ่างก้นอ่างสักหนึ่งรอบค่ะ เอาเศษแป้งที่เขาเกาะอยู่ด้านข้างลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวสารเสริม SP ลงไปจำนวน 8 กรัม ซึ่งตัวสารเสริมนี้เขาก็จะช่วยให้ขนมของเราตีขึ้นฟูได้ง่าย แล้วก็อยู่ตัวได้นานนะคะ ไม่ยุบตัวนั่นเองค่ะ ตัวกระปุกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ผ่านแอป Shopee Lazada ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเราก็จะตีด้วยความเร็วสูงสุดจนส่วนผสมของเราขึ้นฟูนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 6-7 นาทีค่ะ ได้แล้วก็หยุดเครื่องปาดขอบโถก้นโถอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนะคะ จากนี้ก็เปิดเครื่องด้วยความเร็วต่ำสุดค่ะ เราจะใส่ตัวกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำมันรำข้าวจำนวน 35 กรัม ก็ค่อยๆหยอดเป็นสายเล็กๆแบบนี้ค่ะ เมื่อไม่เห็นริ้วน้ำมันแล้วเราก็จะปรับเป็นความเร็วสูงสุดตีต่ออีก 2 นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้พายตะล่อมขอบอ่างก้นอ่างอีกสักหนึ่งรอบ จากนี้เราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำสุดอีก 1 นาที เพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศออก แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะลักษณะเนื้อ batter ของเราที่ได้ก็จะไหลเป็นริบบิ้นแบบนี้นะคะ ก็นำไปตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้พิมพ์แล้วก็ถ้วยกระดาษรองอบเบอร์ 3219 นะคะ ก็ใส่พิมพ์ละ 25 กรัม ก็จะได้ทั้งหมด 10 ถ้วย เสร็จแล้วก็ใช้ไม้แหลมบนๆเพื่อไล่ฟองอากาศออกนำมาเรียงใส่ถาด ก่อนเข้าอบก็เคาะสัก 2-3 ครั้ง จากนี้ก็นำไปอบได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่ไฟ 165 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเป็นเวลาอย่างน้อย 20-25 นาที และก่อนใช้เตาอบขนมทุกครั้งก็อย่าลืมวอร์มเตาก่อนสัก 15 นาทีด้วยนะคะ เมื่อขนมสุกได้ที่ลองใช้นิ้วกดแล้วหน้าไม่ยุบ ก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ เคาะถาดสัก 3 ครั้งเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างไม่ให้หน้าเค้กของเรายุบตัวนะคะ จากนี้ก็รีบนำออกจากพิมพ์เลยค่ะ ก็วางพักไว้ให้เย็นแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนี้ก็สามารถนำไปตกแต่งหน้าหรือว่าจะนำไปทำเป็นเค้กกระปุกต่อเลยก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ